สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นที่โทรอนโตในประเทศแคนาดา คดีวันนี้เป็นคดีของแบร์รี่และฮันนี่เชอร์แมน พวกเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีชาวแคนาดา ในปี สองพันสิบเจ็ด แบร์รี่เป็นชาวแคนาดาที่ร่ำรวยที่สุดคนที่ สิบสอง แล้วใครคือแบร์รี่เชอร์แมน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แบร์รี่ก่อตั้งบริษัทผลิตยาอโพเทค บริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตยารายใหญ่ของแคนาดา แบร์รี่เคยทำงานให้กับบริษัทยาหลายแห่งก่อนหน้านั้นทั้งในประเทศแคนาดาและประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี สองพันสิบหก แบร์รี่อยู่ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของบริษัท เขามีพนักงานต้องดูแลมากกว่า หนึ่งหมื่น คน บริษัทของเขามีรายได้เกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ยาที่ผลิตจากบริษัทของแบร์รี่เป็นยาที่ขายอยู่ทั่วโลก นอกจากนี้บริษัทของเขายังจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาอีกหลายร้อยรายการทั่วโลก บริษัทของเขาเป็นผู้ผลิตยารายใหญ่ที่สุดในแคนาดา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แบร์รี่แต่งงานกับฮันนี่ ลีด พวกเขาทั้งคู่มีลูกด้วยกันสี่คน ทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา พวกเขาจะออกงานด้วยกัน แบร์รี่จะไปงานการกุศลพร้อมกับภรรยาของเขาเสมอ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว แต่เขาก็เป็นผู้ชายที่บ้างานเช่นกัน แบร์รี่เป็นคนสำคัญของชนชั้นสูงทางการเมืองและในแวดวงธุรกิจในประเทศแคนาดา แบร์รี่และฮันนี่ พวกเขาเป็นคู่สามีภรรยาผู้ใจบุญที่สุดในแคนาดา ทั้งคู่บริจาคเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษาและวัฒนธรรม และทั้งคู่ยังบริจาคให้องค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคนยากจนในแคนาดา นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเป็นผู้บริจาครายใหญ่ในเขตประสบภัยพิบัติ ทั้งคู่บริจาคเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ และยาจำนวนมากของบริษัทของพวกเขา นี่คือด้านดีทั้งหมดของแบร์รี่และฮันนี่ แล้วพวกเขามีด้านที่ไม่ดีด้วยหรือ บริษัทของแบร์รี่ต้องเผชิญกับข้อกล่าวหามากมายว่าบริษัทของเขาขายยาในราคาสูง และยังมีการกล่าวหาว่ามีการใส่ร้ายบริษัทคู่แข่งจนต้องขึ้นศาลเพื่อสู้คดี นอกจากนี้บริษัทของเขายังช่วยระดมทุนเพื่อหาเงินให้กับพรรคเสรีนิยมในแคนาดา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผู้ผลิตคิดค้นยาแอสไพริน เชื่อว่าบริษัทของแบร์รี่กำลังละเมิดสิทธิบัตรยา พวกเขาได้จ้างนักสืบเอกชนเพื่อสืบเรื่องนี้ และทางบริษัทยาแอสไพรินกำลังมีเรื่องฟ้องร้องกับบริษัทยาของแบร์รี่อยู่ ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แนนซี่ เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโตรอนโต เธอดำเนินการทดลองยาของบริษัทของแบร์รี่ จากผลการทดลองในลิง เธอเชื่อว่ายาบางตัวอาจไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย ทางบริษัทของแบร์รี่จึงได้ฟ้องร้องเธอว่า เธอเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัท ต่อมามหาวิทยาลัยโตรอนโตถูกระงับเงินบริจาคจากบริษัทของแบร์รี่ และแนนซี่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยไม่ทราบสาเหตุ ในปี สองพันสิบเอ็ด ลูกพี่ลูกน้องของแบร์รี่ได้ฟ้องร้องบริษัทของเขา โดยเขาอ้างว่าบริษัทของแบร์รี่ไม่จ่ายค่าสิทธิบัตรยาบางตัวให้แก่เขา แต่ศาลสูงในแคนาดาได้ตัดสินแล้วว่า บริษัทของแบร์รี่ไม่มีความผิด และเขาไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินพวกนั้น บริษัทของแบร์รี่มีการฟ้องร้องค้างอยู่หลายคดีเรื่องสิทธิบัตรยา แบร์รี่ได้เคยให้นักข่าวดูเกี่ยวกับเอกสารในห้องทั้งหมด เป็นเรื่องการฟ้องร้องหลายสิบคดี ที่บริษัทยาของเขากำลังเผชิญอยู่ แบร์รี่ได้บอกนักข่าวช่วงหนึ่งว่า มีหลายบริษัทไม่ชอบบริษัทของเขา บริษัทของเขามีเรื่องฟ้องร้องค้างอยู่หลายสิบคดี เขาคิดว่าเขาอาจถูกทำร้ายไม่วันใดก็วันหนึ่ง ในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวแทนบริษัทขายบ้านสองคน พวกเขามาที่คฤหาสน์ของแบร์รี่ คฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่ทางเหนือของโตรอนโต พวกเขามาพร้อมกับคู่สามีภรรยาที่กำลังพิจารณาจะซื้อคฤหาสน์ คฤหาสน์หลังนี้มีขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางฟุต ซึ่งแบร์รี่เขาจะขายในราคาถูก เขาจะขายแค่ เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อพวกเขาไปถึงประตูบ้านไม่ได้ล็อก ทั้งหมดจึงเดินเข้าไปภายในคฤหาสน์ของแบร์รี่ แต่พวกเขาไม่พบแบร์รี่และภรรยา ทั้งหมดจึงเดินเข้าไปจนถึงบริเวณสระว่ายน้ำ เมื่อไปถึงพวกเขาพบร่างของแบร์รี่และฮันนี่ ทั้งคู่นอนอยู่ข้างสระ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุทันที จากการชันสูตรพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของทั้งคู่คือถูกรัดคอ ข่าวด่วนวันนี้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในแคนาดา หลายคนสงสัยว่าใครที่อยากให้พวกเขาทั้งคู่เสียชีวิต มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทยารายใหญ่ที่สุดในแคนาดา แบร์รี่และภรรยาของเขาถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ภายในคฤหาสน์ของพวกเขาเองในโตรอนโต การเสียชีวิตของทั้งคู่เป็นที่สงสัยว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม พวกเขาทั้งคู่เป็นคู่สามีภรรยาที่ใจบุญที่สุดในแคนาดา บริษัทผลิตยาของแบร์รี่มีพนักงานมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในแคนาดาและทั่วโลก บริษัทของเขาผลิตยาหลายร้อยชนิด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแค่อยากรู้ว่าใครอยากให้พวกเขาเสียชีวิต ทั้งคู่เป็นคู่สามีภรรยาที่ร่ำรวยที่สุดในโลกคู่หนึ่ง พวกเขามีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แบร์รี่เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเริ่มต้นทำธุรกิจผลิตยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ธุรกิจของเขาก่อตั้งมายาวนานหลายสิบปี นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเป็นคู่สามีภรรยาใจบุญ พวกเขาบริจาคเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยการกุศล ลูกชายของทั้งคู่ได้ออกมาแถลงข่าวว่า พ่อแม่ของพวกเราไม่เคยจากไปไหน ใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนี้ พวกเราขอให้พวกเขาได้รับผลกระทบจากสิ่งที่พวกเขาทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงข่าวในคดีนี้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตอยู่ข้างสระน้ำชั้นใต้ดินในบ้านของพวกเขา แต่บ้านของทั้งคู่ไม่มีกล้องวงจรปิด ติดตั้งไว้ทั้งภายในและภายนอกบ้าน ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนคดีนี้ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเบาะแสหรือหลักฐานที่นำไปสู่ตัวฆาตกร แต่เจ้าหน้าที่คิดว่าพวกเขาอาจจบชีวิตตัวเอง ข้อสันนิษฐานนี้ทำให้ลูกๆของทั้งคู่โกรธและโมโหพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก ลูกๆของทั้งคู่จึงได้จ้างนักสืบเอกชนเพื่อช่วยสืบสวนในคดีพ่อแม่ของพวกเขา คฤหาสน์ที่เกิดเหตุมีทั้งหมด เก้า ประตู เพื่อนบ้านบอกว่าทั้งคู่ไม่น่าจะเปิดประตูบ้านให้คนแปลกหน้า เจ้าหน้าที่พบกล่องกุญแจบ้านอยู่หน้าบ้าน ในนั้นมีกุญแจบ้านอยู่ มันวางไว้เพื่อให้ตัวแทนขายบ้านสามารถไขประตูบ้านเข้ามาได้ทันที ลูกๆของแบร์รี่ได้จ้างบริษัทเอกชน ชันสูตรร่างของพ่อแม่ของพวกเขาอีกครั้ง ผลการชันสูตรออกมาเหมือนเดิม ซึ่งพอสรุปได้ว่าทั้งคู่ถูกฆาตกรรมไม่ใช่การจบชีวิตตัวเอง นักสืบเอกชนได้แถลงข่าวในคดีนี้ว่าแบร์รี่และภรรยาของเขา เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านของทั้งคู่ แต่ตำรวจโตลอนโตสอบสวนและพวกเขาได้ข้อสรุป และแถลงข่าวต่อสาธารณชนว่าพวกเขาไม่พบผู้ต้องสงสัยใดๆ โดยสรุปเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกกับสาธารณชนว่านี่เป็นการจบชีวิตตัวเองของทั้งคู่ ในคดีนี้ถือได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโตลอนโตทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในวิชาชีพด้านตำรวจของพวกเขา มีเจ้าหน้าที่ชันสูตรใหม่สามคนเข้าร่วมสอบสวนในเรื่องนี้ พวกเขาสามารถเข้าถึงภาพถ่ายทั้งหมดในที่เกิดเหตุ ผลการชันสูตรครั้งที่สองยังคงเหมือนครั้งแรก และมันสามารถยืนยันได้ว่าทั้งคู่ถูกฆาตกรรมแน่นอน ตอนนี้กรมตำรวจโตลอนโตยังไม่ออกมาอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงสรุปผลคดีนี้ว่าเป็นการจบชีวิตตัวเองของแบร์รี่และภรรยา หนึ่งเดือนต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงข่าวต่อสาธารณชนว่า เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมคู่สามีภรรยาเชอร์แมน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกแถลงข่าวในคดีนี้ว่าหลังจากผ่านการสอบสวนที่ยาวนาน หก สัปดาห์ เจ้าหน้าที่มีหลักฐานเชื่อได้ว่าคดีนี้เป็นคดีการฆาตกรรม ตำรวจเชื่อว่าทั้งคู่เป็นเป้าหมายของฆาตกร ทางเจ้าหน้าที่ขอให้ประชาชนหรือใครก็ตามที่พบเบาะแสช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ ภายหลังแบร์รี่และภรรยาเสียชีวิต ลูกพี่ลูกน้องที่เคยมีคดีฟ้องร้องกับแบร์รี่ เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า แบร์รี่เขาไม่ใช่คนใจบุญอย่างที่ทุกคนเห็น เขาห่วงอยู่อย่างเดียวคือเรื่องหาเงินให้ได้มากที่สุด เขาไม่เคยสนใจว่าเขาจะไปทำร้ายใคร เขาไม่สนใจว่าเขาจะเหยียบย่ำหัวใครหรือทำร้ายใครเหมือนที่เขาทำกับฉัน เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงสืบหาว่าใครที่ฆาตกรรมคู่สามีภรรยาเชอร์แมน พวกเขามีศัตรูมากมายจากบริษัทและผู้คนที่ฟ้องร้องบริษัทของแบร์รี่ มีหลายคนและหลายบริษัทขัดแย้งกับแบร์รี่ในเรื่องธุรกิจยา แบร์รี่และฮันนี่พวกเขาทั้งคู่เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผย พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านของตัวเอง ดังนั้นการเข้าถึงบ้านของพวกเขาทั้งคู่จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฆาตกร การสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป ในปี สองพันสิบแปด ลูกๆของแบร์รี่ได้ตั้งเงินรางวัล สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการสืบสวนคดีพ่อแม่ของพวกเขา ข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมและการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ในด้านการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินต่อไป แต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน